สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศศิวรรณจันแดงจะมาแนะนำต้นไม้ค่ะ ต้นที่หนึ่ง ต้นแก้วมังกร
อืม
อันนี้กำลังออกเลย
เออ เคยกินไหมคะ
เคยกินนั่นน่ะ
โอเค ต้นที่สองต้นอะไรคะ
ต้นฝรั่งค่ะ
อันนี้กำลังออกหรือว่าไง
กำลังออก
อืม ใครใครห่อเนี่ย
อันนี้ปักกุ้งห่อกันหนูถือถือไอ้นี่
ช่วยกันใช่ไหมคะ โอเค อันนี้ต้นที่สองนะ
อ่อนนะ
ต้นที่สามอันนี้ต้นอะไรคะลูก
ต้นหม่อน
หม่อนรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยว
เออ อันนี้ยังไม่ออกลูกนะคะ กำลังจะออกนะคะ โอเค ครบหรือยัง
ครบแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ